พัฒนาสินค้าให้มันเหมาะกับความต้องการของลูกค้า ไม่ต้องไปตามแก้ปัญหาลูกค้าครับ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยนะคะรบกวนช่วยแนะนำตัวหน่อยได้ไหมคะ
ครับผมสุกิจครับเป็นตัวแทนจำหน่ายของ VG ครับหจก.เพียรพาณิชย์ครับ
ทำไมถึงเลือกสินค้าแบรนด์ VG คะ
คือจริงๆผมว่า VG มันถ้าเทียบกับไวนิลยี่ห้ออื่นในท้องตลาดเนาะมันดูมีมาตรฐานกว่าวัตถุดิบมันเป็นอะไรซึ่งบางทีพอเราไปตอบลูกค้าเข้ามาที่ร้านเนาะเขามาดูเขาก็เขาบอกเอ้ยอันนี้ดูโอเคน่าเชื่อถือ
ตอนนี้ขายสินค้าอะไรของ VG อยู่คะ
ก็ทุกอย่างเลยครับมีหมดเลยทั้งรางน้ำทั้งหลังคาทั้งอะไรทุกอย่างครับ
ถ้าอยากจะให้พูดความประทับใจต่อทาง VG ค่ะ
VG ศึกษาแล้วก็ตลาดต้องการอะไรก็พยายามพัฒนาสินค้าให้มันเหมาะกับความต้องการของลูกค้าไม่ต้องไปตามแก้ปัญหาลูกค้าครับคุณภาพดี
โอเค
ครับ
ค่ะ อยากจะให้ช่วยฝากร้านค่ะ
ครับก็ร้านเพียรพาณิชย์อยู่ตรงถนนศรีนครินทร์นะครับถ้าสนใจก็เข้าไปดูที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เพียรพาณิชย์ ดอท คอม นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สาม สอง สอง สี่ สี่ สาม เจ็ด ครับยินดีให้บริการครับครับ
นะคะเผื่อว่าแบบได้เห็นคลิปแล้วสนใจกำลังอยากจะต่อเติมไม่ว่าจะเป็นรางน้ำฝนหรือว่าหลังคาไวนิลนะคะ
ครับ
ฝากไว้ด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ